ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ ตอนนี้ดูเลเวล 85 เร็วนะครับ รูบี้ยังไม่พอ ตังเพิ่มมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะลองไปตีบอสเยติดูนะครับ ว่าจะตีได้ไหม เพราะเยติ โดยใช้นี่ ไอ้นี่ไงก็ตีเข้านะครับ แต่ ปึ๊ก นี่จะแตกนะครับ อีกสี่อัพเลือด อัพเลือดนะครับ เลือดมี 5,000 แล้วนะครับ ก็จะนำไปตีเยตินะครับ ว่าจะเข้าไหม จะล่อเยติมาข้างล่างนะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นไปทางด้านบนที่เยติมันยืนอยู่นะครับ ไป มันว่ายังไงโอ้ยก็ต้องตีเข้าอยู่แล้วนะครับ เพราะดาบนี้มันก็แรงนะครับ แรงใช้ได้อยู่ เพราะผมดาบนี้ผมใช้ฟาร์มตั้งแต่แต่ก่อนแล้วนะครับ เราดูว่าจะตีเข้าหรือไม่นะ ผมจะไม่ใช้โอเปนะครับ ใช้แค่ดาบ ต่อไป อัพเลือดกับ อัพดาบนะครับ ผลไม่ได้อัพหมัดไม่ได้อัพนะครับ ไป restack มานะครับ ไม่ต้องอัพนะครับ
จะต้องไม่มีคำว่าไม่ได้กับกู เข้าใจไหม
แล้วก็คลิปเมื่อวานนะครับ ที่แจกรหัส blox fruits ไป เลเวลอันนั้นรหัสไก่ไม่ค่อยได้ฟาร์มนะครับเลเวลก็เลยได้น้อยนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ฟาร์ม วันนั้นรหัสไก่นะครับ มันมาตั้งนานแล้ว ทำตั้งนานโอ้โห ปะนี่ครับ ขึ้นมาแล้วนั่นเยติ จะขึ้นไปตรงเยติแล้วก็ล่อเยติมา เอาหันหน้าจอไม่ได้ผม ปึ๊บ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  หันได้ไหมเอาหันไม่ได้ เอาหันไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยว สงสัยจะเล่นยากหน่อย เดี๋ยวรอเยติมา วิ่งครับ วิ่งวิ่งวิ่งโวเยติ ฟึบอุ้ยเนี่ย เยติเยติมานี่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  ตอนนะครับว่าจะเข้าไหม ไปไป เพราะว่า ต่อไปถ้าเลเวลครบ100ก็จะไปลองไปตีบอสสายฟ้านะครับ ว่าจะเข้าไหมเพราะบอสสายฟ้าก็ อยากได้ดาบสายฟ้านะครับแต่จริงใช้ดาบนี้ก่อนฟาร์มตังมานาน ว่าไอ้เยติไงก็ต้องตีเข้าอยู่แล้ว ถ้าเลเวลครบ100เดี๋ยวไปตีบอสสายฟ้านะครับอ้าวนั่นไงว่าแล้วต้องเข้านะครับ
เป็นปากดีนะ
อัพสอง อันนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งมาวิ่งมาไม่ทันเลยเลยครับ
แล้วกูเป็นหัวหน้าดูแลอยู่ที่นี่ ถ้ามันไม่เชื่อ
ก็ มีแค่นี้นะครับ
ยิงตายกันหมดแล้ว
ก็ถ้า ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ